สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะเจลมีของเล่นมาอีกแล้วนะคะพอดีว่าเจลไปเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า ODBO เนี่ยเขาเปลี่ยนบรอนเซอร์เป็นรุ่นใหม่นะคะซึ่งอันนี้เจลไม่แน่ใจว่า ODBO เปลี่ยนเองหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแพ็กเกจอะไรใดๆนะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นเจลใช้บ่อยๆนะคะเจลจะชอบใช้บรอนเซอร์ของ ODBO ตัวนี้มากเลยนะคะกับ ODBO Best of All Body and Face Bronzer ค่ะตัวนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นในหลายๆคลิปของเจลเนี่ยเจลชอบหยิบเอามาใช้มากๆเลยนะคะเพราะว่าบรอนเซอร์ตัวนี้เนี่ยเนื้อคือดีมากแล้วก็เป็นสีน้ำตาลที่มันเป็นสีน้ำตาลเทาจริงๆแล้วก็เหมาะกับผิวของเรานะคะไม่ว่าจะผิวแทนหรือว่าเป็นคนผิวขาวนะคะก็ใช้ได้เหมาะกับทุกโทนสีผิวเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นเก่านะคะทุกคนจะเห็นว่าสภาพมันก็เยินแล้วเพราะเจลใช้จริงจังมากนะคะแล้วก็แพ็กเกจของเขาเนี่ยจะเป็นแบบกระดาษเนาะราคาที่เจลซื้อมาตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณ 80-100 บาทเนี่ยประมาณนี้เจลซื้อที่ Union Mall นะคะซึ่งเจลไม่ได้ซื้อจาก ODBO Shop เลยแต่ว่าเขาขายแบบตามร้านอะไรอย่างเงี้ยเจลรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าลองนะคะแล้วพอเปิดออกมาปุ๊บ นี่หน้าตาเขาก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยเป็นกลมๆแบบนี้นะคะเป็นบรอนเซอร์สีเทาที่เจลมองว่าเฮ้ยสีมันดีมากอะ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดคือเจลอะใช้มานานมากแล้วมันก็ยังไม่หมดสักทีนะเป็นสีน้ำตาลที่แบบสวยอะเป็นเนื้อ matte มีความ shimmer นิดนิดนึงอะเจลชอบเอาตัวนี้เนี่ยทำเป็น contour แล้วก็มาเป็นบรอนเซอร์บนใบหน้าเนาะที่สำคัญคือราคาเขาถูกมากอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็ตัวเก่าอันนี้เนี่ยเขาให้มาในปริมาณทั้งหมด22 กรัมนะคะซึ่งเจลมองว่ามันเป็นบรอนเซอร์ที่ราคาถูกมากแล้วก็วันนี้เนี่ยพอดีเจลไปเห็นตัวใหม่นะคะเป็นตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า ODBO Popular Bronzer ค่ะแพ็กเกจใหม่ของเขานะคะอันนี้เขาจะมีอยู่2สีด้วยกันนะคะซึ่งอันแรกเนี่ยเขาเป็นเบอร์01นะคะก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะคะว่าต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยวบอกราคาก่อนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาในช็อป ODBO จริงๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่159 บาทนะคะแต่ว่าถ้าซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ79 บาท 80 บาทประมาณนี้ค่ะและปริมาณที่เขาให้มานะคะคือ10 กรัมนะคะก็คือถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวนี้เลยแต่ว่าราคามันเท่ากันนะไม่รู้ว่าเขาแอบเก็บแบบราคาเพิ่มหรือเปล่านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันใช้ดีจริงๆแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยค่ะนี่ข้างบนเขาจะเขียนไว้นะคะว่าอันนี้เป็นเบอร์1อันนี้เป็นเบอร์2นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละสีมันต่างกันยังไงเนาะคือเจลอะ love บรอนเซอร์ของ ODBO มากเพราะว่าเนื้อเขามันดีอะมันนุ่มแล้วมันก็ติดทนมากๆเลยนะคะราคาดีสามารถใช้ได้แบบไม่กลัวเปลืองเลยอะนี่เปิดออกมาเขาก็จะเป็นตลับกลมๆแบบนี้นะคะเป็นพลาสติกเนาะคือเจลซื้อมาจากช็อป ODBO นะคะแล้วก็พอเปิดออกมานะคะเปิดมาปุ๊บนี่เขาก็จะมีแบบนี้มาให้เป็นพลาสติกนะคะอันนึงแล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยนะคะส่วนตัวเนี่ยเจว่าที่เขาลดปริมาณลงเนี่ยก็เพื่อเหตุผลทางการตลาดด้วยแหละอาจจะหากำไรมากขึ้นแต่ว่าเขาก็ทดแทนมาด้วยมันมีกระจกตัวนี้นะคะก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องไปนั่งหากระจกนะถ้าสมมติใครที่ชอบใช้ ตัวบรอนเซอร์ทั่วไปที่แบบเฮ้ยเราต้องแบบมารีบหากระจกอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือค่อนข้างตอบโจทย์เลยเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเขาไม่มีกระจกมาให้เนาะเจว่าสีมันคล้ายกับของรุ่นเก่าอันนี้นะซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยเจลไม่มั่นใจว่าเขามีหลายเบอร์หรือเปล่าแต่เจลเห็นมันก็มีอยู่เบอร์เดียวนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะมาแบบ contour ตรงหัวไหล่หรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบเราสามารถใช้งานได้นะแล้วก็อันเก่าเนี่ยเขาก็มีสีเดียวอย่างที่บอกไปแล้วก็อันใหม่เนี่ยมีอยู่2สีด้วยกันนะคะนี่เอาให้ดูชัดๆเลยนะคะก็คือเบอร์1ก็คืออันนี้นะคะอันนี้เบอร์1ส่วนเบอร์2ก็คืออันนี้นะคะซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเบอร์1เนี่ยจะมีความเข้มกว่าเบอร์2นะคะแล้วก็จะมีปั๊มนูนที่อยู่ข้างบนนะคะที่เขียนว่า into the sun นะคะเพื่อนๆเห็นไหมแบบไปสู่ความบ่มแดดใดๆนะคะสีสวยเนาะน่าลองมากเดี๋ยวเจลขอ swatch สีเก่าก่อนนะคะซึ่งมีอยู่อันเดียวเนาะนี่ตรงนี้แล้วกันมันจะชัดไหมเนี่ยอันเก่าเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นฝุ่นด้วยนะคะนี่อันนี้อันเก่านะคะเห็นไหมมันเป็นน้ำตาลที่ดีมากคือมันไม่ได้ matte ถึงขั้น matte ไปเลยมันจะมีความแบบ shimmer เบาๆแต่ว่าไม่ได้เป็น glitter อะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้เจลขอ swatch เบอร์1แล้วก็เบอร์2ของ ODBO นะคะเดี๋ยวเจลขอ swatch ก่อนเนาะ เนื้อนุ่มเหมือนเดิมนะคะวิมันดีขึ้นอ่ะตัวนี้ไม่ค่อยเป็นฝุ่นเท่าไหร่เลยอ่ะ โอเคเลยโอเคเลยเจว่าความเป็นฝุ่นมันน้อยลงนะเขาอาจจะพัฒนาสูตรแล้วก็ปรับสูตรใหม่ก็ได้นะคะเนื้อก็ดีขึ้นนะเอาล่ะทุกคนเจล swatch สีให้ดูเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้คืออันเก่านะคะรุ่นเก่าส่วนอันนี้คือเบอร์1ของรุ่นใหม่และอันนี้ก็คือเบอร์2ของรุ่นใหม่นะคะจากการที่เราดูแล้วเนี่ยเบอร์1ของรุ่นใหม่เนี่ยจะมีความคล้ายแบบคือน่าจะแบบเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะกับของรุ่นเก่านะคะส่วนเบอร์2รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีความน้ำตาลที่ ไม่ได้ออกเทามากนะคะจะเป็นแบบน้ำตาลอมส้มนิดนึงเหมาะกับคนที่ผิวขาวนิดนึงด้วยนะคะแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาติดีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะคืออย่างที่บอกเนี่ยเอาในเรื่องของเนื้อเลยคือเท่าที่สัมผัสด้วยนิ้วตัวเองเมื่อกี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าเนื้อของเขาเนี่ยพัฒนามาดีขึ้นมากๆนะคะแล้วก็คือไม่ได้เชียร์นะอันนี้คือซื้อด้วยตัวเองนะคะไม่ได้แบบว่าไป ODBO เขาส่งมาให้นะคะคลิปนี้คือซื้อด้วยตัวเองเพราะว่าอยากลองจริงๆเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบรุ่นนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ซื้อมาใช้ก็คือหมดไปหลายอันแล้วเหมือนกันแล้วก็คือเอาไปให้แม่ใช้แม่ก็บอกแม่ชอบมากแล้วก็มีหลายคนเนี่ยคือซื้อตามเจลแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยแบบพิมพ์มาใน inbox หรือว่าในคอมเมนต์อะไรต่างๆที่เจลใช้อันนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยพี่เจลหนูไปซื้ออันนี้ตามแล้วก็คือชอบมากเพราะว่ามันดีราคาถูกแล้วมันก็ใช้ได้นานด้วยนะคะก็เลยอ่ะมาแนะนำนะคะพอมันออกรุ่นใหม่มาเนี่ยเจลก็แบบอยากจะมาลองใช้แล้วก็ซื้อมารีวิวเองด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเจลขอใช้ดีกว่าเนาะใช้แบบจริงจังเลยเจลจะใช้เบอร์2ซึ่งเป็นสีอ่อนกว่าเนี่ยลงตรงสันจมูกของเรานะคะแล้วก็ใช้เบอร์1นะคะที่เป็นสีเดียวกับอันเก่าเนี่ยทาลงกรอบหน้าเนาะมาเจลขอเบอร์2ก่อนนะคะ คือฝุ่นน่ะมันก็ยังมีอยู่แหละแต่ว่ามันก็ดูน้อยลงกว่าอันเก่าอ่ะ เป็นไง ขอเก็บผมแป๊บหนึ่งนะ ส่วนตัวเจลก็มองว่าใช้งานง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มเนื้อนิ่มเหมือนเดิม ประมาณนี้ เพราะปกติเจลก็ไม่ได้ลงบรอนเซอร์อะไรเงี้ยเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ลงนิดเดียวนะคะ ยกเว้นวันไหนที่แบบเราแต่งแบบสายฝอหรืออะไรเงี้ยก็จะลงหนักหน่อย <laughs> ส่วนอันนี้เป็นเบอร์1นะคะ สลับกันนะคะ เบอร์1สีเข้มกว่าเบอร์2นะคะ ใครไปซื้อต้องดูด้วยตัวเองจริง ๆนะคะ ว่าเบอร์1เข้มกว่าเบอร์2นะจ๊ะ เดี๋ยวเจลลงตรงกรอบให้ดูเนาะ ดูดิ ยกกระชับขึ้นมาอีกหนึ่ง step เจลว่าเจลคงหยิบใช้เบอร์1บ่อยๆ เพราะเจลรู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนอันเก่าอะสีมันคล้ายๆอันเก่าดีอะค่ะ แล้วเราก็เก็บตามไรผมของเรานะคะ ให้แบบหน้าเรามันดูเล็กลงนะคะ มันจะแบบเกิดเงานิดนึงเห็นปะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าแบบมีเหนียงก็ลงนิดนึงกลบเหนียงเบาๆ <laughs> คือวิธีการลงบรอนเซอร์หรือลง contour เนี่ยจริงๆมันก็เป็นวิธีการที่แบบเล่นกับแสงกับเงานะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูเล็กลง หรือว่าอยากจะแบบเพิ่มลดส่วนไหนเนี่ยการใช้ contour หรือบรอนเซอร์เนี่ยก็จะช่วยเราได้ดีนะคะ จริงๆเนี่ยบรอนเซอร์เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูบ่มแดดไปในตัวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น contour จริงๆอ่ะเขาจะไม่มีเนื้อ shimmer เลยนะคะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง contour กับบรอนเซอร์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นบรอนเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความวิ้งแบบเล็กๆแบบเล็กมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบไม่มีเลยอะไรเงี้ยคือถ้าลองสังเกตดูจริงๆอ่ะมันจะมีความวิ้งเบาๆ แต่ก็คือเจลชอบเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่ได้วิ้งถึงขั้นแบบวิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบเหมาะกับมาทำเป็น contour ได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเจลว่า contour หลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยก็ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้ดูหน้ามันแบนเกินไป ถ้าใครใช้ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะดูแบบหน้าแบนไปเลยไม่ได้ดูมีความวิ้งอะไร ซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะชอบเอาบรอนเซอร์มาทำเป็น contour มากกว่า อันนี้คือแล้วแต่คนนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะทำแบบรายการสวยทิปเลยนะว่า contour บรอนเซอร์ไฮไลท์เนี่ยใช้งานยังไงแตกต่างกันยังไงก็ตามดูกันได้เลยนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็จบคลิปแล้ว <laughs> คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปแบบสั้นมากๆนะคะ ไม่ได้อยากจะทำเยอะเพียงแต่ว่าเจลอะเคยใช้รุ่นเก่ามาแล้วเจลแบบ happy กับมันมาก แล้วพอมันออกรุ่นใหม่มาเนี่ยเจลก็อะรู้สึกเลยว่าเราอะต้องมารีวิวให้เพื่อนทุกคนได้ดูสัก1แมตช์แล้วแหละ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยเจลก็ไม่ได้รีวิวเดี่ยวๆนะ แล้วพอเจลเห็นอันใหม่ออกมาเนี่ยเจลก็แบบหยิบมาแล้วกันด้วยราคาเอยด้วยอะไรเอยเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลด้วยนะคะ แล้วก็ระวังนะคะอย่าไปซื้อร้านขายของปลอมนะ ตัวนี้เนี่ยเขามีช็อปของ ODBO จริงๆนะคะ ทั้งในใช้ Shopee ในอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเป็นร้านขายส่งเครื่องสำอางก็พยายามดูร้านที่เขาขายส่งจริง ๆ ที่แบบว่าขายของจริงด้วยนะคะ ก็พยายามไปดูแล้วกันนะคะ ซึ่งคนไหนเนี่ยอยากซื้อร้านจริงเดี๋ยวเจลลงลิงก์แบบซื้อจริง ๆ ไว้ในใต้กล่องให้เพื่อนๆได้ลองไปซื้อกันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปรีวิวตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย